นะคะเครื่องดื่มชูกำลังและน้ำดื่มจะประกอบด้วยสำนักงานคปภ.แพร่ บริษัทสยามสมายโบรกเกอร์ประเทศไทยจำกัดศูนย์บริการบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชนศูนย์แพร่บริษัทวัฒนธรรมจังหวัดแพร่นะคะสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักกรมทางหลวงแพร่นะคะ สำนักงาน ศูนย์อปพรเทศบาลเมืองแพร่ค่ะวิทยา สำหรับในขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธี คือในวันนี้และจะเริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่สิบให้มีการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุค่ะ และที่จะปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชน และเข้าสู่พิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ห้าร้อยหกสิบหก ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของจังหวัดแพร่ เทศกาลสงกรานต์เป็นเทศกาลขึ้นปีใหม่ไทย ซึ่งตรงกับวันผู้สูงอายุวันครอบครัว เป็นช่วงที่ประชาชนจำนวนมาก ใช้รถใช้ถนนในการเดินทางสัญจรกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยว จังหวัดแพร่มีการจัดงานเฉลิมฉลองประเพณีสงกรานต์ การทำบุญปกติ ทั้งปัจจัยด้านคน ยานพาหนะ รัฐบาลกำหนดให้มีการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยใช้ชื่อในการรณรงค์ว่า ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัย เตือนผู้มีพฤติกรรมเสี่ยงในพื้นที่อย่างเข้มข้น ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการป้องกันความปลอดภัยจังหวัดแพร่ โดยเป็นการบูรณาการอำนวยการควบคุมกำกับดูแลประสานงาน และผู้นำท้องที่ท้องถิ่นมูลนิธิภาคประชาชนรวมทั้งหน่วยงานราชการต่างๆ โดยปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน
ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีเป้าหมายจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุ จำนวนผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลดลงร้อยละห้า เมื่อเทียบกับสถิติช่วงเทศกาลสงกรานต์เฉลี่ย สาม ปีย้อนหลัง และได้สั่งการให้หัวหน้า และได้สั่งการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และประชาชน ได้ร่วมกันผนึกกำลังในการดูแลพี่น้องประชาชน ให้เกิดความปลอดภัยจากการเดินทางและท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พศ สองพันห้าร้อยห หกสิบหก ขอให้ทุกภาคส่วนที่รับผิดชอบในการดำเนินงาน บูรณาการปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์อาชีวะอาสา ร่วมด้วยช่วยประชาชน เทศกาลสงกรานต์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยเทคนิคแพร่ ที่ได้จัดตั้งขึ้น ได้ร่วมกันดำเนินการตามมาตรการที่จังหวัดกำหนดไว้อย่างเต็มความสามารถ เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดแพร่ และศูนย์อาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชน เทศกาลสงกรานต์ พศ สองพันห้าร้อยสิบหก วิทยาลัยเทคนิคแพร่ ณ บัดนี้ขอบคุณมากครับ
ประกันภัย บริษัทอินทระประกันภัย บริษัทไทยประกันชีวิตนะคะ มอบค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ท่านสื่อมวลชนบันทึกภาพ น้ำดื่มและเครื่องดื่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานด้วยเป็นอย่างสูงนะคะ จากจะยืนอยู่สองข้างถนนนะคะ ส่วนท่านประธานวิธี ตำรวจนะคะ งานจราจรสภ.เมืองแพร่ติดตามด้วยรถสายตรวจนะคะ ซึ่งจะมีการตรวจตราดูแลให้ความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ รถทางหลวงที่อำนวยความสะดวกนะคะ และรถประชาสัมพันธ์รณรงค์ของเทศบาลติดนะคะ ติดตามด้วยนะคะรถของกลุ่ม
หยุดการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เทศกาลสงกรานต์นี้ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ขอให้ใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งที่ขับขี่และซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ห้ามคนเมาขับ
ของทางหลวงชนบทค่ะนะคะ มีทางที่ไหนทางหลวงชนบทได้ดูแลนะคะ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องนะคะ และเดินทางสะดวกปลอดภัยห่างไกลนะคะ ห่างไกลโควิดด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้การ์ดไม่ตกนะคะ ค่ะและติดตามด้วยนะคะ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ ค่ะค่ะและนะคะอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยจังหวัดแพร่นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันขอบคุณรถจากโรงพยาบาลแพร่ค่ะนะคะ ก็เป็นหน่วยงานที่จะดูแลความปลอดภัยนะคะ โรงพยาบาลแพร่คริสเตียนนะคะ ขอบคุณค่ะโรงพยาบาลแพร่รามค่ะ ค่ะหน่วยกู้ชีพเทศบาลตำบลบ้านถิ่นนะคะ ซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เราร่วมด้วยช่วยกันองค์การบริหารส่วนตำบลวังทงค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลร่อง